คนนะครับคงอยากจะเล่นหุ้นเหมือนกันแหละ
นี่
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เปิดให้ทุกคนที่ลงทุนได้มาลงทุน
ฮะ
เออ
แต่ถ้าเรายังไม่มีเงินจริงๆล่ะ
อาน่า
แอปตัวนี้ครับจะให้เงินคุณเล่นหุ้น 100,000
100,000 บาท
เพนนีครับ
100,000 เพนนี
อ้าว
มันจะเป็นค่าเงินในแอปนี้
เออ
คล้ายๆกับเป็นตลาดหุ้นจำลอง
อ่า
นะตั้งชื่อไว้เก๋มาก Trading Tycoon นะครับเป็นผลงานของคนไทยนะครับซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนที่สนใจในการลงทุนเนี่ย
นี่ ครับ
ลองที่จะดาวน์โหลดแอปนี้แล้วลองเล่นก่อนมีเงินให้100,000บริษัทที่สร้างนี้ชื่อว่า Ignite Asia ก็ทำแอปขึ้นมานะครับโดยคาดหวังว่า
นี่
นักเล่นหุ้นจำลอง
นักลงทุน
นักลงทุนที่อาจจะเติบโตเป็นนักลงทุนจริงๆในอนาคตเนี่ย
อยากซ้อมอยากซ้อม
เออ
ลองเล่นกันก่อนนะครับโดยวิธีการนะครับก็คือจะดึงเอาราคาซื้อขายจริงของตลาดหลักทรัพย์
อ่ะ
ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาใส่ในตัวเกมนี้
อ๋อ โอ
ฉะนั้นเกมนี้มันจะไม่ได้เป็นค่าเงินจำลองละ
อืม้
ครับ
อ่ะ
ค่าเงินที่เขาให้เนี่ยเงินจำลองแต่
ฮะ
เออ
ดึงเอาราคาจริงในตลาดมาแสดงผล
เราก็ต้องฝึกอ่านสถานการณ์ของหุ้นแต่ละตัว
อืม
ถูกต้องเลย
ว่าจังหวะนี้ลงจังหวะนี้ขึ้นขายตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วมาเปรียบเทียบเป็นเงินเพนนีของเรา
และพอเรียกว่าคุณซื้อได้จนประสบความสำเร็จนะ
ใช้
อ่
ฮะ
คุณก็จะได้มั่นใจก่อนไปซื้อหุ้นจริงไง
า
ไปซื้อพอไปซื้อหุ้นจริงปุ๊บไม่เหมือนกับในเกมเลยแม้แต่น้อย
เออ ฮะ
<laughs> เหม
ผมเคืยเล่นแล้วแบบเดียวนี้บนเว็บของ
อน
เออ
พันทิปสินธรตลาดหุ้นสินธรให้เงินมาล้านหนึ่งผมทำเป็นเงิน3
นี่
ล้านได้ภายใน2 เดือนน่ะ
นี่
นี่
แล้วพอเข้าตลาดหุ้นจริงนะ200,000ก็เกลี้ยงแล้วเดือนเดียว
พี่หลามอาจจะเคยมีประสบการณ์เล่นพวกเกมหุ้นจำลองอันนั้นมาแต่นี้ไม่
ฮะ
นะ
ธรรมดาท่านผู้ชม
ฮะ
ครับ
เขาไปร่วมกับ K-Bank
โอ
แล้วครับ
คนที่ทำเงินสูงสุดในเกมนี้จากเงินเพนนีของเขา
้
ฮะ
ถ้าสูงสุดภายในเกณฑ์ที่กำหนดคือเขากำหนดระยะเวลาขึ้นมา
เออ
ครับ
อืม
สูงสุดเอาไปเลยกองทุนรวม K Treasury เป็นกองทุนกสิกรไทย
อ่ะ
แล้วฮะ
360,000 บาทครับ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดเลย
เอาเงินจริงไปเลยเหมือนเป็นของรางวัล
เล่นเองเลยดีกว่า
ดีกว่าไปเล่นหุ้นอีก
ลองดูนะครับ
ฮะ
ช่วงต่อไปอัปเดตข่าวสารวงการมือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตกับผู้ชายคนนี้เลยครับปีเตอร์กวง
ควงมือถือ
ช่วงปีเตอร์กวงควงมือถือ สนับสนุนโดย DTAC 3G